โอ้เจอคุณซีบ่อยนะครับช่วงนี้ มาเราเปลี่ยนเป็นมาซ้ายบ้างนะผู้ชม ท่านผู้ชม request อยากเห็นมาซ้ายจัดไป <laughs> มาซ้ายครับมาซ้าย อ่ะเม็ดเก้าแล้วครับ เม็ดเก้าแล้ว จอหน้าคุณ อืม เขาจะทีบรถซินนะ ถึงงั้น ผมลองดันตัวนี้ไปก่อนดีกว่า ดันครับ โอเคกินเข้าไป เอาไม่ดันท่านก็เราดันเลยแล้วกัน เอ้าไม่หนีด้วย นั้นก็พาแล้วหรือเปล่าครับกินเลย กินแล้ว ไปโยก ดันครับ ขึ้นไปเชื่อม อืม ไปครับ ไม่กินฉันจะปิ้นให้ดู ดันครับ อืม ไปดัน <laughs> อ้าว กินครับผม ดันขึ้นไป กินครับ ไม่หนีพี่หงายนะ ดันขึ้นไปครับ ทำอะไรวะ มาลุกอะไรตานี้หรือเปล่า ไปครับ เต็มหงาย อ้าวพี่พี่ลืมม้าป่ะพี่ พี่ลืมม้าใช่ไหม
เล่มพันเจ็ดเชียวหรือ ด้านด้านด้าน เบี้ยรัวๆเบี้ยรัวๆ อ่าทีมเลยครับทีมเลยครับไม่ยอมโดดมาป้องกันก็ทีมดีครับ กินครับผม กินครับผม ผูกก่อนครับผูกก่อนเดี๋ยวตุยครับ กระตุ้นครับกระตุ้น กินไว้เฮ้ย กินครับทำอะไรพี่ไม่ให้กินหรอก เร็ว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 เม็ดเร็ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหพี่เขาจะเล่นเราเลยเว้ย บางกรนะบางกร มาฉีกข้างด้านนี้ครับ เผื่อเขาอยากจะเอาเรือมาต่อเงี้ยเราจะได้ป้องกันทัน นั่นไงว่าแล้วแม่งต่อจริงด้วย เม็ดผูครับ เรามีม้าเชื่อมเรืออยู่นะครับไม่เป็นไร ดันขึ้นไปครับดันขึ้นไป
ต่อมาไหมสนใจเปล่า
สนใจกิน เสร็จละคราวนี้ เอาตัววุ่นวายออกไปหนึ่งตัวครับผูกไว้ผูกไว้ ทิมมาทิมมา ดันขึ้นไปเลย เดี๋ยวเราปิดประตูตีเรือแม่งดีกว่าแม่งซ่านัก ลูกก้อนหนึ่งดอก นี่ครับ ไอ้โคนแม่งเอาว่ะ ชักเรือลงมาก่อนครับ อืม แป๊บนะท่านผู้ชมลูกก็หนึ่งดอก ด่านผมว่าเขาจะต้องเอาเรือมาเสียบมาผมแน่แน่ไม่ใช่เอาโคนเสียบมาผมแน่นอน เร็วครับเร็วครับเอาไม่ยอมเสียบเว้ยเฮ้ยผิดขานผิดแผน ผิดแผนไม่ยอมเสียบเว้ย ซ้อนซ้อนซ้อน ซ้อนซ้อนแล้วซ้อน อืม <laughs> อ่ะออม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  เร็วครับเร็วครับไปกินเบี้ยฝั่งนู้นดีครับ ไม่กิน ไปครับมา กินเว้ยเอามากินครับผม นั่นแน่ลีลานี่นะ ชึบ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  อ่ะชักหนีครับชักหนี เร็วเรือไปกินเบี้ยเลย อ้าวแม่งหนีเลยเว้ย อ่ะมางั้นก็ชักหนีเหมือนกัน เดี๋ยวเราควรไปจูบมานะครับ เอาเม็ดมาเว้ยเฮ้ยให้กินเหรอ แทงม้าก่อนครับ ไปครับสำรอง หนุกหนาแล้วคราวนี้ แป๊บหนึ่งนะผมผมกินชืบเข้าโคนกินเราเสียบโคนกินโคนกินโคนกินเฮ้ยกำไรนี่วาเอาแม่งเลย กินครับกินครับแทงครับแทงครับ กินครับ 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 ลูกกระบาย อ้าวอ้าวอ้าวนี่ไปตานั้นกินครับ ทำไร ไม่รู้อะไรฝั่งนี้ อ่าปาป้องกันก่อน เดี๋ยวโดนลุกครับอีกฝั่งหนึ่ง ทำไรกินตัวนั้นแหละ ดันขึ้นไป ไปครับ ต่อเรือไปเลย อ้าวไม่ยอมต่อเรือไม่ยอมต่อเรือเหรอ ไม่ยอมต่อเรือเว้ยเฮ้ย กิน หนีครับหนีครับ ปิ้นครับปิ้น อืมหนีครับหนีครับ ต่อมาไม่ต่อล้อเรือ อ้าวไม่ยอมต่อเรือเว้ยเฮ้ยอ่ะลุกเข้าไปหนึ่งดอก ไปละไปละ เปิดมาฟันเรือกระจาย เก๋เข้าไป อ่าหลบครับหลบครับ ยาบางบางเอาเบี้ยบาง ยาหนี หนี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  อ่ากินแม่งเลยเรือนี่เนี่ยซานัก <laughs> ลูกหนึ่งดอกเป็นไงวะ ไปตานู่นเลย ยาวๆครับยาวๆ ดูปอนนะว่าเจ้าอยู่ในดงสังหารแล้ว ลุกแม่งก่อนหนึ่งทีดีไหมเนี่ย อืมลุกหนึ่งทีเขาน่าจะปิดนะครับ โอ้ อืม อ่ะหงายก่อนหงายก่อน เอาละได้เวลาแล้วรวมพลังเผาเบี้ย อืมกินครับ ทำไรกินตัวนั้นแหละ เจ้าตายก่อน